หมายถึงว่าให้เพื่อนมาชุบมึงไงก็รอยิงเพื่อนมึงแล้วกูก็เชิญมึงเข้าตีไปเรามีสไตล์เว้ย เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าเรา มันอยู่ด้านหน้าเรา เอาปอมึงมาบังทำไม
โอ้ โอ้ เหี้ย
โอ้มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้า
โดนหนึ่งนัด
เฮ้ยรถอะไรมา
เฮ้ย กลัวรถคนว่ะโอ้โหรถคนชิบหายแล้ว
เอามันขี่ไปเลย
ชัวร์มาพูด
เฮียมันชนเพื่อนกูเป็นบอทเลยสัตว์
โอ้โห
เฮีย
ผมพูดแรงไป
เฮ้ยแล้วมันไม่หันหลังกลับมาด้วยนะเมื่อกี้
เออ
ไอ้ตัวที่
นั่นแหละมันชน
กูยิงด้านหลังอ่ะมันไม่หันหลังกลับมาด้วยนะ
แล้วมันทิ้งเลยเพื่อนกูไร้ค่าชิบหายเลย
ปะปะปะ โอ้โห พูดอย่างนี้ไอ้สัตว์ เล่นนะ
เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าเรา มันอยู่ด้านหน้าเรา
เอื้อ เอื้อ
ก่อนมันแตก
โอ้ ก่อนมันแตกว่ะ มันมาแวบปตทมันเราอ่ะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่งเหมือนกัน
เออ กูโดน
เหมือนกัน เปลี่ยนข้างละ
เอาโอ้
โอ้ว่ะ
มันอยู่ไหนปอมันอยู่ไหน
มันต้องอยู่กระเป๋าบอกปอแน่เลย
ไม่มันทุบปักปอแล้วอ๋อปกนี้เน็ตหลุดแล้ว เฮ้ยมันขึ้นรถว่ะ กูจะบึ้มรถแม่ง ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึง
เฮ้ยบักปอมัน บักปออันนี้บักปอ
เออยิง ยิงมันยิงมัน
เอออย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่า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 
ไม่กูยิงเรียกมึงไงกูยิงเรียกมึงไง
อย่าไอ้สัตว์ เรียกชนะมืดเลยไอ้สัตว์
เอาปอมึงมาบังทำไม
โอ้ โอ้
ตีมึงวิ่งมายังตีมึงวิ่งมายัง
ยัง
โอเคโอเคเดี๋ยว โอ้มันไปแล้วว่ะ เดี๋ยว
กูล่ะ
กูชุบมึงได้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ว่ะ
มีแต่ค่าอย่างเดียว
ไม่อันนี้ไม่ได้ฆ่า กูจอยตีมึงก็ได้แม่ถ้ากูจอยมึงแล้วกูไม่รู้ว่าหรือว่ากูดึงมึงกลับมาดีวะปอ อ่ะกูดึงมึงกลับมานะ
ดึงได้ปะ
อินไว้ไม่ได้ว่ะไอสัตว์เอ้ยน่าจะเพราะกูทำอันนี้มึงแน่เลย ตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้ว
แม่กูจะชุบมึงได้อยู่วะ อ๋อมันชุบไม่ได้วะ มันมาไหมมันมาไหม
มันกำลัง หาทางอยู่เนี่ยมึงยิงมันใช่ไหม
ไม่กูยิงบอท
แล้วใครยิงมันภูมิยิงมันเหรอ
บนเหลียวกูยังไม่เกิดอยู่
แสดงว่ามีอีกตีหนึ่งไอ้สัตว์
ป่าไปแล้ว
เพราะว่ากูดูเพื่อนกูอยู่มันโดนยิงหน้ามืดเลยเมื่อกี้
มึงจะให้เก็บอะไรไว้ไหมล่ะ
เก็บไปหมดเลย
เดี๋ยวกูเก็บไว้ให้
หมายถึงว่าให้เพื่อนมาชุบมึงไง
อืม
แล้วเดี๋ยวก็รอยิงเพื่อนมึงแล้วกูก็เชิญมึงเข้าตีนี่แหละแผนการแยบยลแต่เพื่อนมันจะมาชุบมึงไหม
เฮ้ย help me help me ยิงบอทตัวปิวตรงนิวเคลียร์ด้านล่างอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนแล้ว นิวเคลียร์ด้านล่างอ๋อโอเค ไปเรามี spy เว้ย
โคตร
อ๋อมันอยู่ในแก๊สแล้วทั้งนั้น
ใช่
โอ้แม่งเล็งมาได้วะมีกี่ตัวนะสาม
สามสาม
เฮ้ยมันขึ้นรถแล้วว่ะ
เออขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้ว
โดนหนึ่งนัด
ไปแล้ว
โดน
โอ้มันลงละไอ้เหี้ย เออเออ เออน็อกตัวหนึ่ง
แต่กูไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยเสียงปืนมึงดังอะ
ขอโทษ
โอ้มันชุบเพื่อนละ
มึงไม่ได้ไปไหนหรอก มึงอาจไม่ชุบเพื่อนกู
อยู่ในบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวแก๊สมันก็หมดเดี๋ยวแก๊สมันก็หมด
โอ้มันวิ่งไปแล้วว่ะ โอ้มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้า
เออเอาลง เนี่ยสไตล์เนี่ยสไตล์
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เออเออล้มล้มล้มเออ
อีกตัวไกลอ่ะตัวไกลตัวอยู่ตรงรถบรรทุกกับภู เดี๋ยว กูสแกนใกล้ๆกัน
เรียบร้อย
โดนระเบิดมันโดนระเบิด
มันชุบมันมีชุบไหม
ไม่มี
เดี๋ยว น็อกสอง
เรียบร้อย
อีกตัวอยู่ไหน
นี่อยู่นี่คุณ
เห็นแล้วมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
กระสุนกูไม่มีอะดิ
ภูอย่าเพิ่งวิ่งเข้าอย่าเพิ่งวิ่งเข้า มึงอ้อมรอบๆมันไหม
มันจะขึ้นชั้นสองยิงกูแท้
เออ เรียบร้อยตาย
มันวิ่งออกจากบ้านเราพ้น
วิ่งไปทางไหนวะ
ไปทางทวนเข็ม
อยู่ในบ้านอยู่มันอยู่ในบ้านอยู่
มันทวนเข็ม ไม่มันออกไปแล้ว
ออกล่างละ
มันวิ่งวนกับกูอะ
เรียบร้อยน็อกครับ โอ้มันเล่นดีว่ะ
กูมีแต่100 นัดไอสัตว์ก่อนจะเข้าสโคปได้